สวัสดีครับทุกคน Tong เองนะครับ เคยได้ยินชื่อ Buddy CU Clinic กันไหมครับ ถ้ายังไม่เคย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับคลินิกเล็ก ๆ แต่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กันครับ Buddy CU Clinic ที่นี่ให้บริการตรวจสุขภาพทางเพศแบบครบวงจรสำหรับวัยรุ่นอายุ 15-24 ปี ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ HIV ซิฟิลิส หนองใน หรือแม้แต่ในยา PrEP PEP ที่นี่ก็มีให้ครบจบนะครับผม หรือหากไม่สะดวกสามารถขอรับชุดตรวจไปตรวจเองได้นะครับทำง่ายๆได้แค่เข้าที่เว็บ love2test.org เลือก Buddy CU Clinic กรอกข้อมูลนิดเดียวเองนะครับ คุณก็จะได้รับ test kit ไปตรวจเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยครับ ตอบทุกปัญหาทางเพศของวัยรุ่นนะครับ แวะมาที่ Buddy CU Clinic ครับผม เพราะเรื่องสุขภาพดีเริ่มจากการกล้าดูแลตัวเองก่อนครับ และคุณจะรู้ว่ามีคนที่พร้อมจะเป็นบัดดี้คุณจริงๆครับ